สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปดูคอนเสิร์ตพี่พี่ Potato นะครับในวันที่ 20 เป็นรอบแสดงสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วบังเอิญว่าวันนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีการปล่อยเพลงใหม่ของพี่พี่ Potato ตอน 10 โมงนะครับ ณ เวลานี้น่าจะอยู่สักประมาณ 11 โมงละก็ เราจะมาทำ challenge กันนิดหนึ่ง ก็คือเนื่องจากผมเนี่ยเตรียม กีตาร์ของผมมาแล้วนะครับ เราจะมาทำการแกะเพลงนี้ท่อนโซโล่นะครับในรถคันนี้ในช่วงระยะเวลาที่ผมกำลังเดินทางเข้าสู่กทม โดยก็ตอนนี้ผมแวะอยู่แถวแถวระยองนะครับ เนื่องจากว่าก็เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อีกสักประมาณ 3 ชั่วโมงน่าจะถึงทางที่พัก เอาเป็นว่าเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าในการที่จะต้องแกะในรถอัดในรถนะครับ แล้วก็ให้กับ ผู้ติดตามหลายๆ คนพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ และอุปกรณ์ที่เราใช้อัดนะครับ ก็จะมีลังนี้เนาะ แทงจีแน่นอนนะครับ ผมใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้พกไปไหนก็ได้หมดสะดวกหมดนะครับ หูฟังนั่นเองนะครับ เจ้าขวดน้ำอะไรไม่ต้องสนใจนะ ถัดมาก็คือกีตาร์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้กีตาร์ของเราก็คือ PRS เหมือนเดิมนะครับ P24 นะครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 24 นาทีนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในรถด้วยเนาะนั่งเช็คคีย์ตั้งสายอะไรต่างๆ มันลำบากมากนะครับ แล้วก็รถก็ขับไปสายไปสายมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากหน่อย ทีนี้ตอนอัดเนี่ยผมยังไม่ได้อัดนะ เพราะว่าคิดว่าเรื่องการอัดมันต้องใช้เรื่องสมาธิค่อนข้างเยอะกว่า เดี๋ยวพอไปถึงที่พักผมค่อยอัดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกเลยนะ คือแกะเสร็จเฉยๆเลยแล้วก็ยังไม่ได้ฝึกด้วย ก็เดี๋ยวค่อยไปฝึกไปอัดที่โรงแรมแล้วกันนะครับ แล้วก็จะพยายามลงคลิปนี้ให้ได้ก่อน คอนเสิร์ตจบประมาณ 5 ทุ่มแล้วกันเนาะ ไว้ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เปลี่ยนไป แล้ว ใช้เวลาไม่นานให้เวลาเปลี่ยนผ่านให้มันลืมเมื่อวานให้เรื่องฉันมันจืดจางจากนี้ไป ไม่มี แล้ว จำฉันวันนี้ ช่วงเวลาที่แสนดีจำเอาไว้ จำวันคืน สวยงามไกลในใจ จำว่าฉันเคยเป็นใคร ฉันที่เธอเคยว่าดีได้เปลี่ยนจากไป ไม่มี อีก แล้ว จำฉันวันนี้ จำฉันวันนี้